สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะวันนี้ยังอยู่ที่วงการการศึกษานะคะการศึกษาของไทยโดยเฉพาะอุดมศึกษาจะก้าวหน้าหรือว่าถอยหลังหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยนั้นจะเจริญหรือไม่เจริญหรือว่าจะทันสมัยหรือไม่ทันสมัยและที่สำคัญมหาวิทยาลัยค่ะจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงมีองค์กรหนึ่งค่ะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าในระดับสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาทั่วไปต้องมีนั่นก็คือสภามหาวิทยาลัยหลายท่านอาจจะทราบว่าสภามหาวิทยาลัยมีหน้าที่อะไรบ้างแต่ดิฉันเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังคุ้นหูแต่ไม่รู้ว่าบทบาทหน้าที่นั้นมีอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักสภามหาวิทยาลัยให้มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ www.bangkokvoice.com สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ www.bangkokvoice.com
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารของสกอ.นะคะเรามาทำความรู้จักบทบาทและหน้าที่ของสกอ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากันก่อนค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.เป็นองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบการบริหารจัดการเชิงรุก จัดทำข้อเสนอนโยบายและมาตรฐานการอุดมศึกษา แผนพัฒนาการอุดมศึกษาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาแนวทางในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อบริหารจัดการการอุดมศึกษาไทย รวมทั้งติดตามตรวจสอบประเมินผลการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา แผนพัฒนาอุดมศึกษาระยะยาวฉบับที่ 2 มีเจตนารมณ์ให้การอุดมศึกษาเป็นการศึกษาตลอดชีวิตขับเคลื่อนด้วยหลักธรรมาภิบาลโดยสกอ.จะดำเนินบทบาทหน่วยคุ้มครองผู้รับบริการด้านการอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาไทยไปสู่ความเป็นสากล แต่ยังคงตอบสนองความต้องการของประเทศ รัฐบาลหวังให้อุดมศึกษาไทยเป็นปัจจัยในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยการบูรณาการทรัพยากรอุดมศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตเพิ่มศักยภาพในวิชาชีพให้คนไทย และจัดตั้งกองทุนตั้งตัวได้ เร่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยยุทธศาสตร์เตรียมความพร้อมผลผลิตอุดมศึกษาไทยให้รองรับตลาดแรงงานในประชาคมอาเซียน สร้างโอกาสทางการศึกษาด้วยโครงการเงินกู้เพื่อการศึกษาที่ผูกพันกับรายได้ในอนาคต หรือกรอ.ปฏิรูปครูด้วยโครงการครูมืออาชีพ สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างทุนปัญญาของชาติ สกอ.ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนการอุดมศึกษาไทยไปสู่ความเป็นเลิศในระดับมาตรฐานการอุดมศึกษาโลก ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ก้าวไกลสู่สากลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ได้ทราบถึงบทบาทภารกิจของหน่วยงานที่มีชื่อว่าสกอ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากันไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับผู้บริหารของสกอ.นะคะ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา รองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกันเป็นอาทิตย์ที่2แล้วนะคะ
ครับ
ท่านรองคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามคำว่าสภามหาวิทยาลัยคืออะไรคะท่าน
ครับใน อุดมศึกษาไทยเนี่ยนะครับทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีองค์กรสูงสุดที่ดูแลมหาวิทยาลัยทั้งหมด
ค่ะ
เป็นความรับผิดชอบขององค์กรนี้ก็คือสภามหาวิทยาลัย
ค่ะ
ครับสภามหาวิทยาลัยก็จะประกอบไปด้วยนายกสภานะครับซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งหรือโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับมาจาก การที่เราสรรหาขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในสายต่างๆในวิชาการต่างๆแล้วก็อาจจะมีองค์ประกอบแตกต่างกันระหว่างของมหาลัยของรัฐกับมหาลัยของเอกชน
ค่ะ ค่ะ
นะมหาลัยของรัฐเองเนี่ยก็จะมีผู้แทนคณาจารย์เข้ามานั่งด้วยเป็นหลัก นะครับมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนผู้บริหารเข้ามานั่งด้วย
ค่ะ
นั่นคือของรัฐของเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ถือใบอนุญาตนะฮะว่าจะเป็นคนสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามสกอ.เองก็จะส่งผู้ทรงคุณวุฒิของสกอ.เข้าไปนั่งอยู่ในสภาเหล่านี้ด้วย3คน
3คนไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือว่าของเอกชน
ของเอกชนเฉพาะของเอกชน
เฉพาะของเอกชนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเอกชนเนี่ยการที่เขาจะได้มาซึ่งสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นความหลากหลายที่ขณะนี้เราก็ไม่ได้ไปกำหนดนะฮะว่าเขาจะต้องหามาอย่างไร บางแห่งเนี่ยก็สามารถที่จะไปเชิญบุคลากรดีๆนะบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นอดีตรัฐมนตรีบ้างอดีต ปลัดกระทรวงบ้างเข้ามาเป็นสภามหาวิทยาลัยอันนั้นแสดงว่าเขาคิดดี
ค่ะ
เขาอยากจะได้คนดีเข้ามาช่วยเขาแต่บางแห่งก็ไปเชิญเอาพ่อค้าหรือว่าผู้รับเหมา
ค่ะ
ที่ต้องเรียกว่าเป็นนายทุนของมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาอันนั้นก็คงจะคิดอีกแบบหนึ่งว่าเขาจะได้มีความมั่นคงในการจัดการศึกษาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็จะมีหลากหลายครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจำเป็นไหมคะว่าทุกมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือว่าของเอกชนจำเป็นต้องมีสภามหาวิทยาลัย
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะฮะเพราะว่าสภามหาวิทยาลัยคือองค์กรสูงสุดของมหาวิทยาลัยนะครับสภามหาวิทยาลัยจะมีหน้าที่กำกับ
ค่ะ
การ บริหารจัดการของผู้บริหาร
ค่ะ
ของทุกมหาลัยก็เรียกว่าอธิการบดีนะที่อยู่สูงสุดนะฮะอธิการบดีก็จะมีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีแล้วก็มีทีมของท่านนะครับมาบริหารในเรื่องของการบริหารจัดการการจัดการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสภามหาวิทยาลัยนั้นทำหน้าที่ให้นโยบาย สำคัญมากนะนอกจากให้นโยบายแล้วยังต้องกำกับการบริหารจัดการของฝ่ายบริหารด้วย
ท่านรองกำลังจะบอกว่าสภามหาวิทยาลัยเนี่ยคือดูภาพรวมใหญ่
ครับ
ในส่วนของอธิการบดีหรือตำแหน่งรองลงมาก็คือภาพรวมที่ปลีกย่อยลงไปเหรอคะ
ที่จริง อธิการบดีเนี่ยคือผู้จัดการการบริหารจัดการทั้งหมดของมหาลัย
ค่ะ
ส่วน สภามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็นคณะกรรมการใหญ่ที่คอยดูแล กำกับอธิการบดีให้เดินให้ถูกทาง
ค่ะ
นะเช่นว่าที่ผมไปพบมาเนี่ยมหาลัยเอกชนบางแห่งที่คิดดีๆเนี่ยนะฮะ สภามหาลัยเนี่ยจะออกความเห็นว่าต่อไปอนาคตของมหาลัยเนี่ยจะไปอย่างไร
ค่ะ
จะเปิดหลักสูตรอะไรที่จะรองรับข้างหน้านะรองรับอนาคตข้างหน้าให้กับนักศึกษาของไทยนะครับอาจจะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ม.เอกชนแห่งหนึ่งเนี่ยเขาวางแผนไว้เลยว่าในปีการศึกษาหน้าเนี่ยเขาจะเปิด การศึกษาที่เรียกว่า entrepreneurship
คืออะไรคะท่านรองคะ
คือการเป็นผู้